สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับครูเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับในรายวิชาศิลปะนะครับผม ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผม ในเรื่องของทัศนศิลป์สร้างสรรค์นะครับใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์สื่อผสมไปนะครับ คราวนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของทัศนศิลป์สองมิติและสามมิตินะครับใน อี พี นี้นะครับผม นะครับก่อนอื่นเรามาดูนะครับ การสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์สองมิติและสามมิตินะครับความหมายของเขานะครับ คือ ผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นบนพื้นผิวระนาบมีเฉพาะความกว้างและความยาวนะครับถ้าเป็นสองมิตินะ ตัวอย่างนะครับที่จะให้ดูนะครับจะเป็นการละเล่นของเด็กชนบทนะครับในงานชิ้นนี้นะ ก่อนอื่นเรามาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะครับแนวคิดก่อนนะครับที่จะสร้างสรรค์ผลงานอันนี้นะครับ แนวคิดนะครับ เกิดจากการผสมผสานกันระหว่างงานสองมิติและสามมิตินะครับเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ความประทับใจเป็นเรื่องราวการละเล่นของเด็กที่อยู่ในชนบท ซึ่งวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางธรรมชาติ แวดล้อมที่สวยงามนะครับ ต่อไปหัวข้อที่สองนะครับเรามาดูขั้นตอนในการทำชิ้นงานกันนะครับผม ขั้นที่หนึ่งนะครับให้เราร่างร่างแบบงานจิตรกรรมและงานประติมากรรม ที่ต้องจัดทำและ การติดตั้งผสมผสานทั้งสองประเภทเข้าด้วยกันนะครับ งานจิตรกรรมนะครับ ก็คืองานวาดทั่วไปนะครับตามแบบนะครับงานประติมากรรมก็คือ งานปั้นนะครับผมเราจะผสมผสานสองอย่างนะครับ มาดูขั้นตอนที่สองนะครับ เตรียมวัสดุอุปกรณ์โดยใช้ ผลงานนะครับใช้ของเล่นเด็กที่ไม่ใช้เป็นหลัก นะครับเหมือนคราวที่แล้วเนาะที่เราใช้ของเล่นที่เหลือใช้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูในเรื่องของขั้นตอนที่สามนะครับผม ขั้นตอนของงานประติมากรรมแล้วนะครับคืองานปั้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำลวดอลูมิเนียมนะครับดัดเป็นโครงหุ่นก่อนนะครับผม แล้วก็นำดินน้ำมันนะครับหรือดินเหนียวมาพอกบนโครงหุ่นค่อยๆตัดแต่งเพิ่มเติมนะครับขูดให้ได้รูปร่างตามที่ต้องการ นะครับผม เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เก็บรายละเอียดนะครับผมเก็บรายละเอียดให้สวยงามเลยนะครับ แต่งผิวแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อปั้นหุ่นตัวแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ จึงปั้นหุ่นตัวที่สองรวมทั้งหุ่นประกอบอื่นๆตามขั้นตอนเหมือนหุ่นตัวแรก นะครับ กรณีที่เรามีมากกว่า หนึ่งตัวละครขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำอุปกรณ์การเล่นนะครับสำหรับหุ่นโดยใช้ลวดอลูมิเนียมเป็นแกนหลัก นะครับ ก็คือเส้นลวดของเราเนี่ยแหละครับ ต่อมานะครับขั้นที่สี่นะครับให้ใช้ดินน้ำมันมาแปะติดบนแผ่นไม้กระดาน นะครับ เราจะมีกระดานรองรับอยู่เนาะเราก็เอาดินน้ำมันมาพอกติดนะครับ เพื่อให้เป็น พื้นผิวนะครับ แล้วก็จะได้สะดวกต่อการติดตั้งตัวหุ่นลงไปด้วยนะครับผม เมื่อทำพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงนำหุ่นมาติดตั้งทีละตัวพร้อมอุปกรณ์การเล่น นะครับ ดังภาพเลยนะ ต่อมานะครับ ตรวจสอบความมั่นคงการยึดติดกับพื้นจัดวางตำแหน่งโดยคำนึงถึงความเป็นเอกภาพ และความสมดุลที่ร่างแบบเอาไว้ นะครับ เอกภาพก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ อยู่ร่วมกันนะครับ ความสมดุลก็คือน้ำหนัก นะครับ พยายามให้มันเท่ากันอย่าหนักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับขั้นที่ห้านะครับ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วนะในขั้นตอนที่สี่นะ ต่อมาขั้นตอนที่ห้านะครับ ให้เรามาระบายสี รูปแบบที่เราร่างไว้ในตอนแรกนะครับ เพื่อจะเป็นพื้นหลังเนาะ นะครับ เราก็ระบายสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ผลงานออกมานะ ในงานจิตรกรรมผลงานออกมาก็จะเป็นสองมิตินะครับ ส่วนประติมากรรมเมื่อกี้จะเป็นสามมิตินะ เมื่อทำสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างปั้นตัวหุ่นกับทำฉากหลังเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็มาขั้นที่หกนะครับ คือการนำภาพจิตรกรรมที่เราวาดเมื่อกี้ระบายสีเมื่อกี้นะครับ มาวางประกอบเป็นฉากด้าน ข้างของงานประติมากรรม นะครับ หรือเป็นฉากหลังก็ได้นะครับ อันนี้เขาใช้เป็นด้านข้างเพราะว่า หุ่นตัวละครจะหันข้างมาอยู่ใช่ไหมครับ เราจะให้หุ่นตัวละครหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง นะครับ ไม่ได้เป็นฉากหน้า เราขึ้นอยู่กับการวางตัวละครนะครับผม ต่อมานะครับ ใช้ไม้ค้ำยันยึดด้านหลังภาพจิตรกรรมให้ติดอยู่กับงานประติมากรรม ครับ ก็คือหาอะไรยึด ฉากไว้หน่อยนะครับผม ต่อมานะครับขั้นที่เจ็ดแล้วนะครับ ตรวจสอบความสมบูรณ์เรียบร้อยของชิ้นงานนะครับ โดยใช้ดินน้ำมันนะครับ ในกรณีที่เรา พื้นพื้นผิวของเราพื้นรองรับของเรา มันไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ดินน้ำมันเพิ่มเติมตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ พอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราดูการตกแต่งเรียบร้อยแล้วทั้งชิ้นงานที่เป็นพื้นทั้งตัวละครทั้งภาพวาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งแสดง นะครับ แต่ระวังในเรื่องของ ความร้อนนิดนึงนะครับ พยายามอย่าให้ โดนแสงแดดนะครับ เพราะมันเป็นดินน้ำมันนะครับ เป็นดินปั้นอย่างนี้นะ แล้วก็เรื่องการเคลื่อนย้ายด้วยนะครับ ก็ต้องเคลื่อนย้ายอย่าง เบามือนิดนึงนะครับ มันเป็นงานที่ไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรมากมายนักนะครับผม หรือเราจะไปประกอบในที่ที่เราแสดงชิ้นงานเลยก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องขนย้ายให้ลำบากนะครับผม ต่อมาสามนะครับ เราก็จะมาดูแนวทางการวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้กันนะครับผม วิเคราะห์การใช้ทัศนธาตุและหลักการออกแบบนะครับ ผลงานชิ้นนี้นำองค์ประกอบต่างๆของทัศนธาตุมาใช้เกือบทั้งหมด นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเส้นนะครับ เรื่องจุดต่างๆ เรื่องพื้นผิว นะครับ ผิวสัมผัสอะไรต่างๆนะครับ เอามาใช้เกือบหมดเลยนะครับ ในทัศนธาตุนะครับ ที่เห็นได้เด่นชัดนะในผลงานนี้นะครับ ได้แก่เส้น รูปร่าง รูปทรง น้ำหนักอ่อนแก่ พื้นที่ว่าง พื้นผิว และสี นะเห็นไหมครับ เกือบหมดเลย นะครับ ผมมีครบหมดเลย การออกแบบ ใช้เทคนิคการนำคุณลักษณะเด่นของงานสองมิติและสามมิติมาผสมผสานกันมารวมกันอย่างลงตัว นะครับผม ที่ครูบอกเมื่อกี้สองมิติคืองานจิตรกรรมด้านหลังที่เป็นฉากหลังใช่ไหมครับ ส่วนสามมิติก็จะเป็น ตัวละครที่เป็นหุ่นเด็กการละเล่นของเด็กนี่นะครับ ก็คือเอาทั้งสองมิติและสามมิติมาประกอบรวมกันเป็นชิ้นงานหนึ่งเดียวนะครับผม ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการวิเคราะห์รูปแบบเนื้อหาและคุณค่าในผลงานทัศนศิลป์ นะครับผม เป็นการนำผลงานทั้งในแบบสองมิติที่เป็นจิตรกรรมและสามมิติที่เป็นงานประติมากรรม รูปแบบที่ใช้มีลักษณะเหมือนจริงตามธรรมชาติ นะครับ จากดูจากองค์รวมนะก็เหมือนเด็กกำลัง เล่นกันละเล่นของเด็กไทยอ่ะสมัยก่อนนะครับ ผ่านตามหมู่บ้านตามอะไรของเขาที่เป็นอยู่นะครับ โดยผ่านการวาดฉากหลังที่เป็นบ้าน มุมจากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนตามชนบทเนาะ เนื้อหานะครับ มาพูดถึงเนื้อหาเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการละเล่นของเด็กไทย นะครับ ลักษณะเด่นของผลงานที่ยังเกิดจากการนำเอาผลงานสองประเภท ที่มีมิติต่างกัน นะครับ คือสองมิติกับสามมิตินะครับ นำมาออกแบบจัดวางในลักษณะที่ เสริมซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการวิเคราะห์นะครับ ในรูปแบบเนื้อหานะ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ มีการทำงานเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์สองมิติและสามมิตินะครับ ซึ่งประกอบรวมกันเพียงเท่านี้นะ นักเรียนก็สามารถทำงานประเภทนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้ดินน้ำมันปั้นอย่างอื่นก็ได้วาดเป็นฉากอย่างอื่น ไม่จำเป็นต้องการละเล่นก็ได้ อาจจะปั้นเป็นสัตว์นะครับ ฉากหลังนะครับ ส่วนฉากหลังก็จะเป็นประเภทของป่าไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมให้มันสอดคล้องกันนะครับ หรือปั้นคนอยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ในเรื่องของงานทัศนศิลป์สองมิติและสามมิติใน อี พี สอง นะครับครูก็ขอจบเรื่องเพียงเท่านี้นะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ในงานทัศนศิลป์สร้างสรรค์ แต่จะว่าด้วยเรื่องของอะไรนะครับ ลองมาติดตามดูกันใน อี พี สาม นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนะครับของครูด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของครูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ไปได้นะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วก็ฝากสุดท้ายในเรื่องของสถานการณ์โควิดเหมือนเดิมนะครับผม ให้ดูแลสุขภาพนะครับ ตัวเองดีๆ ออกไปไหนมาไหนพกแมสนะครับ ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับของตนเองและคนในครอบครัวนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง ส่งท้ายนิดนึง ใครมีปัญหา มีข้อสงสัยในการทำงานนะครับ หรืออยากถามเพิ่มเติมว่าทำงานแบบนี้ได้ไหม อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถติดต่อครูได้ทาง ไลน์ กลุ่มผู้ปกครอง ทางกลุ่มการเรียน Messenger นะครับ หรือจะโทรสอบถามครูโดยตรงเพื่อความเข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในงานทัศนศิลป์สร้างสรรค์ อี พี สาม นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ